อย่างเช่นเคย ถ้ายังไม่หมดแรง แล้วก็มีโอกาสได้ตื่นมา วิ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งจำเป็น สำหรับร่างกายก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็จะขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า แค่อยากอาจพลาก หลายสิ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ ขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันคำว่าอยากของเราเนี้ย จะบอกว่ามันเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานหรือเปล่า ในนัยยะนี้ที่เอามาแบ่งปันเนี่ยไม่ได้เป็นความต้องการพื้นฐานนะครับเอาเป็นแค่เอาเราจะพูดถึงในมุมมองหรือบริบทที่ว่าเราอยากนู่นอยากนี่มันอาจจะอยากมากเกินความจำเป็น ของ มนุษย์หรือของชีวิต แต่ก็ไอความจำเป็นก็อีกอะฮะมันแตกต่างกันความจำเป็นของเราอาจจะไม่ใช่ความจำเป็นของคนอื่นแต่เราพูดภาพรวมว่าคำว่าแค่อยากบางทีมันอยากได้แล้วก็อยากได้อีก ได้ เล็กก็อยากได้ใหญ่ขึ้น ดีขึ้นแพงขึ้นหรูขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือบริบทในที่การจะมาแบ่งปันวันนี้เรื่องการแค่อยาก แล้วคราวนี้ มัน อาจพลากหลายสิ่งอาจจะไม่ทุกสิ่งนะครับแต่มันอาจจะหลายสิ่ง อย่างเช่นที่แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากเรื่องหนึ่งในข่าวช่วงนี้ก็เป็นข่าวขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะฮะพูดคร่าวๆอาจจะนึกได้ถ้าเกิดว่าคนยังบริโภคข่าวสารในโซเชียลอยู่เยอะนะครับก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง sexual อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีความต้องการทางเซ็กใน อีกรูปแบบหนึ่งหรือรสนิยม อีกแบบหนึ่ง นะครับซึ่งไอความอยากตรงเนี้ยที่ผมพูดเนี่ยหรือ อะไรตรงเนี้ยที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากจะเรียกว่าปกติผมส่วนตัวผมขอใช้คำว่าเป็นปกติของเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปแล้วว่ารสนิยมทางเพศเนี่ยไม่มีผิดถูกนะครับเอาเป็นว่าเป็นปกติของเขาแต่ไอความอยากของเขาหรือแค่อยากของเขาเนี่ย มันไปทับเส้น อะไรบางอย่าง ซึ่ง แน่นอนผมจะไม่ตัดสินอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงเขาไม่ได้ไปรู้เรื่องราวทั้งหมดถึงรายละเอียดทุกแง่มุมของเขานะครับแต่แค่จะแตะนิดเดียวว่าบางทีความอยากหรือแค่อยากของเขาในเรื่องเซ็กส์ในบาง สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันไป ทำลายอาจจะไปทำลายครอบครัวทำลาย ลูกที่อยู่เป็นสถาบันครอบครัวอยู่ นะครับ ซึ่งเชื่อว่าถ้าเอาลึกๆจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครต้องการมันไม่มีใครที่อยากจะปรนเปรอความสุขตัวเองแล้วมันไปกระทบความสุขคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด แต่บางทีเนี่ยไอ้การพลั้งเผลอหรือเราทำตามใจตัวเองมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลเช่นนั้นได้ นะครับ อันนี้เราก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คิดขึ้นมา กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในองค์กรพูดไปเลยแล้วกันนะในองค์กรตำรวจนะครับ มันมี สิ่งที่ ช่วงนี้จะเกิดขึ้นก็คือว่ามีระดับสูงที่เกิดข้อสงสัยในการทำผิดนะครับ แล้วก็เกิดการตรวจสอบกันอยู่ เกิดการ ทำโทษทางวินัย เกิดการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้ววันนี้มันจะกลับมา เป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไง คือผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะ แค่อยากจะบอกว่าวันที่เขาทำงานในสิ่งที่มีศักดิ์มีศรีมีเกียรติ แล้วโตขึ้นมาได้เนี่ย แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขา อาจจะ ไป ทำสิ่งที่ไม่ดีหรือผิดกฎหมายเนี่ย ผมคิดว่าบางทีมันเป็นความแค่อยากของเขาที่อยากที่จะมีอำนาจ หรือมีบารมีโดยการใช้ทรัพย์สิน หรือมีพวกพ้องหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีมันเป็นความแค่อยากของเขา เพราะไอ้การที่เราจะทำอะไรที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ นะครับ แล้วก็นับหนึ่งเดินบันไดตามขั้นเนี่ย2 3 4โดยไม่ได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ช้า หรือมันอาจจะทำให้ไม่สะดวกมากจนเกินไปไอ้ความแค่อยากของเราอยากจะไปทางลัดอยากจะนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็อาจจะทำร้ายเราได้ในภายหลัง หรือมีคดีหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเราเดือดร้อนได้ ฉะนั้นก็อยากจะให้มาทบทวนตรงนี้นิดนึง นั่นคือสิ่งที่ อยากจะมาแชร์ ส่วนตัวเองก็เหมือนกันบางทีเราก็ทบทวนว่าเอ๊ะเราอยากนู่นอยากนี่มากเกินไปไหมมีรถมีบ้านมีนู่นมีนี่แล้วเราก็อยากที่จะเปลี่ยนไหมอยากที่จะ เพิ่มเติมไหมหรือมีอะไรอยู่แล้วหรือมีอะไร ที่คนอื่นเขามีแล้วเราไม่มีเราก็มีความรู้สึกเราจะคิดค้นที่จะอยากนู่นนี่นั่นตลอดเวลาก็แค่อยากจะฝาก ให้มาคิดทบทวนร่วมกันสุดท้ายนะครับก็ความอยากจริงๆมันไม่ได้ผิดบาปอะไรมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำว่าทำให้เรากระตุ้นแต่ถ้าเราอยาก มันอาจจะมากเกินไปไอ้คำว่ามากเกินไปบางทีก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นเส้นไหนเอาเป็นว่าลองชั่งตวงวัดส่วนตัวดูก็แล้วกันว่าถ้ามันมากเกินไปเราก็จะดึงตัวเองไว้นะครับถ้าเรา มันดูน้อยเกินไปเราก็ ผลักดันตัวเองก็แล้วกันนะครับก็ขอให้สนุกกับความอยากที่พอดีเพียงพอ กับเรานะครับ